สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อย.ประกาศเตือนใครใช้สบู่ยี่ห้อนี้อยู่ตัวดังซะด้วยอย.เตือนอย่าหลงเชื่อสบู่ผสมสมุนไพรนางแซงสบู่ยอดฮิตในโลกออนไลน์พบว่ามีการโฆษณาเกินจริงแสดงฉลากไม่ถูกต้องเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วแนะเมื่อซื้อเครื่องสำอางเพื่อความปลอดภัยขอแนะนำให้ทดสอบการแพ้ก่อนใช้นายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่าตามที่มีคลิปการโฆษณาผลิตภัณฑ์สบู่นางแซงเฮอร์เบิลโซปเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลนั้นสำนักงานคณะกรรมการแห่หลายอย.ดำเนินการตรวจสอบโดยได้ประสานกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีพบว่าคลิปดังกล่าวเป็นการจัดอีเวนท์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีและมีภาพสบู่จากการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ชื่ออาการค้าตะวันเดือนชื่อเครื่องสำอางนางแซงเฮอร์เบิลโซปใบรับจดแจ้งเลขที่ 10-1-610003268 0 ผลิตโดยบริษัทบางกอกโสบจำกัดต.วังจุฬาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้รับจ้างผลิตจัดจำหน่ายโดยบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรดจำกัดซบางเลน 21 ถนนบางกรวยไพรน้อยต.บางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีอย.จึงประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจสอบสถานที่ผลิตโดยพบว่าสถานที่ผลิตสอดคล้องตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการผลิตหรือนำเข้าเครื่องสำอางสูตรตำรับตรงตามที่จดแจ้งแต่ฉลากไม่ถูกต้องจึงเปรียบเทียบปรับจำนวน 60,000 บาทและจะเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ส่งตรวจวิเคราะห์สำหรับสถานที่จัดจำหน่ายได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบพบฉลากมีการแสดงความที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอางมีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ส่งตรวจวิเคราะห์รวมทั้งปิดกั้นโฆษณาทางสื่อออนไลน์ต่อไปขอเตือนผู้บริโภคระวังในการเลือกซื้อเลือกใช้อย่าหลงเชื่อโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณว่าใช้แล้วจะรักษาสิวฝ้าทำลายเชื้อแบคทีเรียกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ซึ่งเป็นการกล่าวอ้างที่โอ้อวดเกินจริงเนื่องจากสบู่จัดเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางมีวัตถุประสงค์การใช้เพื่อทำความสะอาดผิวหน้าผิวกายโดยใช้แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพื่อชะล้างเหงื่อคลายฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกในชีวิตประจำวันเท่านั้นโฆษณาที่โอ้อวดเกินจริงลักษณะนี้อาจมีอันตรายจากการลักลอบใส่สารห้ามใช้หรือสารที่เป็นอันตรายทั้งนี้เมื่อซื้อเครื่องสำอางมาแล้วเพื่อความปลอดภัยขอแนะนำให้ทดสอบการแพ้ก่อนใช้โดยการทาเครื่องสำอางในปริมาณเล็กน้อยที่บริเวณท้องแขนหรือหลังใบหูแล้วทิ้งไว้ 24-48 ชั่วโมงหากใช้แล้วมีความผิดปกติต้องหยุดใช้ทันทีแล้วนำผลิตภัณฑ์ไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรอย่าหลงเชื่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ